เขาโบกมือแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เก่งนะคะ พอๆกับมาดามแจ๋วพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามามื้อนี้เฮาไปอันนี้โอ้ยมื้อนี้หูคือได้ลมใหญ่แท้ปะ เฮามาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องมาซอยเกี่ยวข้าวเนี่ยค่ะ
อันนี้
ไปเบิ่งกันค่ะ
นี่
ไอ้ไปอุ้ยกลับกล่องเขาตกล่อง
ครับ
อยู่อำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนำกัน
ครับ
มาเกี่ยวข้าวรับจ้างเด้อพี่น้อง
โอ้ย
พี่เผยเจ้าคือโชคดีแถวว่าข่อยมาเป็นกลางลมให้เพิ่น
มันจะเกะกะเขาหรือเปล่าครับ <laughs> มาดาม
มันแห้งมากเลย
โอ้
อันผู้เกี่ยวข้าวได้มื้อละ300แต่ว่าผู้กางลมให้นี่พี่น้องก็เป็นบรรยากาศการลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศแบบสมัยก่อนเนาะ พุ่นน่ะ ข้าวงามงามข้าวไฮ่นี่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเด้อเพิ่นใส่รถเกี่ยวไปเบิดค่ะไทเฮือนนี่เพิ่นบ่มีเงินอันจ้างรถเกี่ยวข้าว เพิ่นก็เลย เอิ้นหมู่มากินข้าวแล้วเพิ่นก็เลย อันส่วนหมู่มากินข้าวเพิ่นก็ให้หมู่มาซอยเกี่ยวข้าวพี่น้อง ไทเฮือนอื่นเพิ่นเอารถเกี่ยวข้าวเบิดแล้วค่ะ ครับประมาณนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศ มาเด้อมาซอยกันเกี่ยวข้าวเนี่ย อันนี้บักสังเด้อพี่น้อง ต้นบักสังเด้อค่ะเด้อเห็นอยู่บ่ซุ่มจังใดน้อยสิเห็นพอดาดกดกพี่น้องเต็มต้นเลยค่ะ นี่ต้นบักสังค่ะ ต้นมันใหญ่ๆพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นมันเนาะค่ะเนาะซูมให้พี่ให้น้องเบิง นี่ก็คือหน่วยมันเด้อพี่น้องเด้อหน่วยบักสังค่ะ หลายหลายอยู่นี่ก็อีกนี่ต้นหนึงนี่ นี่ต้นนี้ก็เป็นคือกันค่ะ อยู่ข้างหลังมาดามแจ๋วเนาะค่ะ ก็มีอีกต้นหนึ่งคือกันเนาะค่ะ คุณนะพี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะ บักสังนี่เขาจะเอาใส่ไว้ใส่ส้มตำพี่น้องไว้ใส่ต้มกบต้มเขียดเนาะค่ะเนาะต้มปลาต้มไก่ก็แซ่บพี่น้อง ออกรสเปรี้ยวอมหวานว่าซั่นนี่นะหน่วยมันสิเป็นแบบนี้ข้างในมันสิเป็นเม็ดๆเนาะเดี๋ยวเราไปตำส้มตำเราจะสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกที่หนึ่งพี่น้องโอ้ยพี่น้องน้องสานี่ น้องสาอยู่หน้าเอื่อยเด้อค่ะเด้อดอกผักบุ้งงามงามพี่น้อง เห็นบ่คะ เพิ่นว่าปลาหลายหลายเพิ่นว่า ปลาในท้องเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องบ่ได้เที่ยวเด้อมื้อนี้เที่ยวอยู่นี่ล่ะทงไฮ่ทงนานี่ล่ะ ดูดอกผักบุ้งนะคะ สวยงามมากเลย ผักบุ้งนาเนาะเบิ่งค่ะ จ๋า เดี๋ยวไปเบิ่ง ดอกผักกะแยงกำลังเป็นแล้ว โอ้ย อยากกินตำปีกล้วย นี่ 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 ดอกผักกะแยงเด้อพี่น้อง พวกเจ้าฮู้จักผักกะแยงไหมคะ โอ้ย เยอะแยะเลยค่ะ นี่พี่น้อง ดอกผักขะแยง น่ะ หลายคัก โอ้ย นี่เป็นดอกแล้ว ดอกสีม่วงเลย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย หลายหลายหลาย บ้านพวกเจ้ามีบ่พี่น้อง ดอกผักกะแยงบ้านข่อยหลายหลายพุ่นน่ะ ดอกสีม่วงม่วงนี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็สิใส่หมกหน่อไม้ ใส่ต้มกบกะแซ่บพี่น้องเนาะ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ดีใจหลายได้มาบ้าน นี่เพิ่นเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวฝั่งนี่ ใส่มันดังละบ่ปี เอามาเบิ่งเบิ่ง ได้เวลาพักเที่ยงกินข้าวแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ ป๊าด จากแซ่บฝีมือดีเด้อค่ะนี่พี่น้อง นี่ แซ่บอาบังของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นน่ะ โอ้ย ต้มใส่หยังนี่
เชฟ
ใบบักขามหน่อย
สั่งมาจากภัตตาคารเซกาลิลาพุ้นเด้
เออ บ่แม่นธรรมดาใช่ไหม โอ้ย ต้มไก่บ้านพี่น้องมาเด้อค่ะน่ะ จวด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 นำกัน พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งกับข้าวเฮาค่ะ ปิ้งปลาเข็งไง โอ้ย ไล่แมงวัน ไล่แมงวัน ส้มตำใส่บักสังเนาะค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ลาบก้อยซอยแซ่พี่น้อง นี่บ่ผู้เสิร์ฟ อุ้ย ลาบไก่พี่น้อง ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้
ขึ้นเทิงยาย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ยาย ยาย ยาย
โอ้ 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 เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันบัดตานี่ เกี่ยวข้าวยุ่มยุ่มยำยำ ใกล้สิแล้วแหละ สุดยอด สุด เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศเกี่ยวข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะ เอามาฝากพี่ต้อนน้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เพิ่นน่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวซอยไก่กัน มื้อนี้บรรยากาศเย็นดีคัก แต่แล้วเร็วเนาะ นั่น 3 6 9 12 34 14 คนพี่น้อง แต่แล้วเร็วเนาะ ไทเฮือนนี่ลูกละดกคัก ดกดก 14 คนค่ะ คุณน่ะพี่น้อง อันไถนาใกล้ๆเพิ่นใช้รถเกี่ยวเอา ไถนานี่ เอาคนเกี่ยวเอาเนาะค่ะ บ่มีเงินจ้างรถไถ รถเกี่ยวแหม บ่มีเงินจ้างรถเกี่ยวข้าว พุ่นน่ะไถเฮือนพุ่นเพิ่นใช้รถเอาซุมื้อนี้วิวัฒนาการเนาะพี่น้องชาวนาบ่ได้ธรรมดาแล้ว ค่ะ สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะจังใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วในเด้อจ้าเด้อ มาเกี่ยวข้าวซอยมาดามแจ๋วแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะเฮือนหลายๆนี่ แม่ลูกดกนี่บ้านมาดามแจ๋วค่ะพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้วเป็นกำลังใจเขาเจ้าเกี่ยวข้าวตากแดดพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเกี่ยวข้าวก่อนสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ